สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาถึง EP ที่ 9 กันแล้วนะคะ ว้าวมากเลยนะคะ ฟ้าก็ จะมาแชร์เกี่ยวกับ การนับอายุลูกชูก้านะคะ แล้วก็ขอตัวนิดนึงนะคะ เสียงฟ้าในคลิปนี้อาจจะแตกต่างไปจากทุกคลิปนะคะ ฟ้าโดนสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เล่นงานนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าโอเคดีขึ้นแล้วแหละนะคะ แล้วก็ฟ้าก็อยากจะอัดคลิปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ คำเตือน เนื้อหาในคลิปเป็นเพียงการแชร์จากประสบการณ์ของฟ้าเท่านั้น ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับบ้านอื่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด้อค่ะเด้อ ในเรื่องของการนับอายุลูกชูก้านะคะ ก็ ที่ฟ้าเห็นนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบที่1นะคะ ก็คือจะนับวันที่คลอดนะคะ ที่คลอดออกจากก้นนะคะ เหมือนใน EP ที่ 7 นะคะ เป็นวันที่1นะคะ แล้วก็จะมีแบบที่2นะคะ ก็คือจะนับ วันที่ออกมานอนอยู่นอกกระเป๋านะคะ เป็นวันที่1นะคะ ด้วยระยะเวลาที่แตกต่างกันนะคะ ก็ทำให้ขนาดของลูกชูก้านะคะ ต้องแตกต่างกันแน่นอนนะคะ มาดูแบบที่1กันนะคะ ว่าแบบที่1นะคะ นับยังไงนะคะ ก็คือ หลังจากที่เขาคลอดออกจากก้นแม่เขานะคะ แล้วก็คลานเข้าไปดูดนมอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องแม่เขาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณ 60 วันนะคะ ซึ่งอาจจะบวกลบนะคะ ประมาณ 3 วันถึง 5 วันนะคะ จากตัวเลขที่ฟ้าได้บอกไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะตัวโตนะคะ จนล้นกระเป๋าแม่เขานะคะ ออกมาก็คือตัวอยู่ข้างนอกนะคะ แต่หัวยังมุดเข้าไปทานนม ในกระเป๋าหน้าท้องแม่เขาอยู่นะคะ แล้วก็เราจะมีการต้องปรับท้องด้วยนะคะ รวมระยะเวลาแล้วนะคะ ก็ กินนมนอกกระเป๋าอาจจะ 10 วันนะคะ แล้วก็อาจจะปรับท้องอีกสัก 5 วันนะคะ ก็เท่ากับ 15 วันนะคะ 15 วันเนี่ยเราก็นับเป็นครึ่งเดือน ครึ่งเดือนแล้วก็นับเป็นจุด5นะคะ ถ้าแบบนี้เนี่ยเราก็จะเรียก2ไซส์ 2.5 เดือนนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางตัวนะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับท้องนะคะ ที่นานกว่า 5 วันนะคะ หรือว่าอาจจะมีปรับนิสัยเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็จะต้องบวกเวลาไปอีกนะคะ อาจจะ 5-7 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลามันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คืออาจจะเป็น 10 วันนะคะ บวก 5 วันที่ปรับท้องหรืออาจจะมากกว่า 5 วันนะคะ แล้วก็บวก 7 วันนะคะ ในการปรับนิสัยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 22 วันนะคะ อย่าง 22 วันเนี่ยมันเกินครึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่มันก็ใน 1 เดือนมี 4 สัปดาห์ใช่ไหมคะ มันก็จะยังไม่เต็ม 4 สัปดาห์นะคะ ถ้าเต็ม 4 สัปดาห์เราก็จะเรียกอายุน้องว่า 3 เดือน แต่อันนี้มันอยู่ประมาณ 3 สัปดาห์ เราก็เลยใช้คำว่าจุด7นะคะ หรือ บางท่านเขาก็จะใช้คำว่า 2.7 เดือนค่ะ ทีนี้ ในกรณีที่แล้วถ้าเราไม่เห็นเขาคลอดล่ะคะเราจะนับยังไงใช่ไหมคะ เอาจริงๆว่าฟ้าก็เลี้ยงหลายคู่แล้วก็ไม่ใช่ทุกคู่นะคะที่ฟ้าจะเห็นว่าเขาคลอดเพราะบางทีเขาก็คลอดตอนกลางคืนหรือว่าอาจจะคลอดในช่วงที่เราไม่อยู่ใช่ไหมคะฟ้าใช้วิธีนี้ค่ะคือ ฟ้าจะนับวันที่เขาลืมตานะคะเป็น2เดือน เราไม่ได้เห็นตอนคลอดใช่ไหมคะแต่ตอนลืมตาเราเห็นแน่ๆเพราะว่าเชื่อว่าผู้ปกครองหลายๆท่านเลยลุ้นวันที่ลูกหลานเราลืมตานะคะซึ่งเราก็อาจจะเห็นไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ภายใน 2-3 วันเนี่ยเราต้องเห็นเขาลืมตาแล้วก็คือใช้นับตรงนี้ไปเลยนะคะว่าเขาเป็น2เดือนนะคะ ฟ้านับลืมตานะคะเป็น2เดือนนะคะฟ้าก็จะให้กินนมแม่ต่อนะคะอยู่ที่10วันนะคะแล้วฟ้าถึงจะแยกมาปรับท้องอีก 7-10 วันนะคะก็จะรวมเป็นนะคะ10วันกินนมแม่นะคะ10วันนะคะปรับท้องแล้วก็อีกจะ5วันนะคะ อาจจะปรับเชื่องหรือว่าบางตัวอาจจะอยากที่จะมั่นใจว่า เขาแข็งแล้วจริงๆนะคะ ฟ้าถึงจะสบายใจที่จะส่งเขาให้ผู้ปกครองใหม่นะคะแล้วก็ฟ้าจะใช้คำว่า2เดือน25วันนะคะฟ้าจะไม่ได้ใช้แบบ 2.5 หรือว่า 2.7 นะคะฟ้าจะบอกจำนวนวันไปเลยค่ะ ทีนี้มาดูการนับในแบบที่2นะคะก็จะมีรายละเอียดเหมือนกับแบบที่1เลย ต่างกันแค่ใช้วันเริ่มต้นนะคะ ต่างกันนะคะจึงทำให้ชูก้านะคะมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะตรงนี้เนี่ยเราต้องถามคนขายว่าเขานับด้วยวิธีไหนนะคะค่ะเดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูลูกเจ้าเบลล่านะคะฟ้าจะ ให้ดูอายุนะคะ ของเขานะคะอย่างตอนนี้นะคะที่เห็นก็คือเจ้าฮาร์เปอร์นะคะฟ้าตั้งชื่อเขาว่าฮาร์เปอร์นะคะก็ลืมตาได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วค่ะ กำลังน่ารักเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอยากจะให้ดู ที่หางนะคะคือขนหางเขานะคะก็คือยังไม่ฟูนะคะนั่นหมายความว่าเขายังไม่2เดือนครึ่งนะคะ ส่วนนี้นะคะเจ้าฮาร์เปอร์นะคะ2เดือนกับ20กว่าวันนะคะ ก็จะ ดูโตขึ้นจากคลิปเมื่อกี้แล้วนะคะจะดูขนก็คือดูฟูแล้วก็ ตัวก็คือดูอ้วนแล้วนะคะขนหางนะคะก็คือฟูแล้วนะคะคือถ้าจะขายนะคะก็คือฟ้าจะส่งต่อในไซส์ประมาณไซส์นี้นะคะก็คือ ฟ้าจากประสบการณ์นะคะฟ้าก็ว่าไซส์เนี้ย ความเสี่ยงน้อยมากๆแล้วนะคะคืออึแข็งแล้วกินเองเป็นแล้วนะคะแล้วก็ มีภูมิต้านทานในระดับหนึ่งแล้วนะคะผู้ปกครองรับไปนี่ก็คือ รับความเสี่ยงน้อยมากๆแล้วนะคะ ดูค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรา ไม่ได้ขายนะคะอย่างฟ้านี่คือเจ้าฮาร์เปอร์นี่คือฟ้าเก็บนะคะเพราะว่าเขาเป็นหลาน คอกแรกนะคะของเบลล่ากับเอ็ดเวิร์ดนะคะแล้วก็ให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขานะคะเขาก็จะเรียนรู้นะคะวิธีการกินก็พ่อกับแม่กินอะไรเขาก็กินด้วยนะคะเจ้าฮาร์เปอร์ตอนนี้นะคะในคลิปนี้นะคะเจ้าฮาร์เปอร์ก็3เดือนแล้วนะคะก็เขาก็จะเริ่มหัดกิน อาหารตามพ่อแม่เขาแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเจ้าฮาร์เปอร์ก็3เดือนกับอีกประมาณ6วันนะคะก็ เริ่มเล่นแล้วนะคะแล้วก็ตามกัดเราได้แล้วนะคะดูนะคะเล่นเหมือนพ่อเขาไม่มีผิดเลยนะตอนพ่อเขาเด็กก็อย่างเงี้ยนะคะคือเรายื่นมือเข้าไปเขาก็จะมาแหย่มากัด มาฟัดเรานะคะแบบนี้นะคะ เนี่ยคือจาก เด็กตัวแดงๆเล็กๆนะคะที่เราเห็นในคลิป EP ที่7นะคะวันหนึ่งมาหยุมเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ EP ที่10นะคะฟ้าจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องวิธีการสังเกตนะคะว่าแบบไหนนะคะที่ เราจะรู้ได้ว่าชูก้าตัวนี้เขาไม่เลี้ยงลูกนะคะแล้วก็เรามีวิธีการดูแลยังไงนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ไปพบกันที่ EP หน้านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า